ไถซากมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปขายเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อยาบ้า
โอ
แล้วมาตามท้องถนนแบบนี้โอ้โหนี่
้ คือ ถ้าเห็นแบบนี้ผมนึกว่าเพิ่งไปชนมอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็ลากมาใช่ไหม
เออ
นี่จัดใหญ่ไฟกระพริบขนาดนี้เป็นใครก็ต้องเหลียวมองอ่ะคุณผู้ชมเป็นผู้ชายที่ขับรถไถ
ครับ
ไม่ปกตินะครับต้องบอกก่อนนี่คือเป็นสภาพของคนเมายาแล้วลากไปตามถนนบางช่วงที่เจอรถยนต์
อ่า
เหมือนจะมีสติอ่ะรถยนต์ไปก่อนเลย
หยุดให้ด้วย
หยุดให้ด้วยหลังจากรถยนต์ผ่านไปแล้วค่อยลากต่อไปนะครับนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่สามตำบลหนองบัวใต้ที่ศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู นี่สุดท้ายแล้วรถไถคันนี้ต้องไปจอดที่สอนอเอ่อที่โรงพักนะครับเพราะตำรวจเนี่ยไปจับกุมตัวผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายยุทธนาอายุสามสิบปี เพื่อให้ชัวร์ตรวจฉี่สิ
โอ้โห
สีม่วงจริงๆก็คือมีสารเสพติดส่วนมอเตอร์ไซค์คันนี้
เละเลยอ่ะ
นี่โอ้โหตายแล้วของใครเนี่ย
กลายเป็นซากเลย
เป็นซากเละเทะแบบนี้เลย